ลุกไปอาบน้ำ เปิดเพลงเบาๆ ล้างแก้วน้ำ ช่วยซึมเศร้าให้ดีขึ้นได้ค่ะ เวลาเราเศร้าหมดแรงไม่มีพลัง เรามักจะไม่อยากทำอะไรเลย หลักการหนึ่งที่สำคัญที่ช่วยให้คนไข้ซึมเศร้าดีขึ้นคือ behavior activation เน้นว่าอย่ารอให้อารมณ์ดีขึ้นก่อนค่อยเริ่มทำอะไร ให้เริ่มทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ แม้จะยังไม่รู้สึกดี อารมณ์มักจะค่อยๆดีขึ้นตามค่ะ กิจกรรมที่เขาแนะนำให้ทำก็อาจจะเป็นอะไรง่ายๆที่เราชอบหรือเคยทำแล้วมีความสุข หรือเป็นกิจกรรมที่เรารู้สึกว่าเพิ่มความหมายความรู้สึกมีคุณค่าให้ชีวิตเราอาจจะเริ่มจากกิจกรรมง่ายๆ อาบน้ำ เก็บที่นอน ล้างแก้วน้ำ ออกมาเจอคนที่บ้าน อาจจะวางแผนล่วงหน้าเลยในอาทิตย์นี้ วันจันทร์ทิ้งขยะนะ วันอังคารตื่นเช้ามาล้างแก้วน้ำ ถ้าเรามีแผนกิจกรรมเล็กๆ แล้วเรารู้สึกว่าเราทำสำเร็จตามแผน เพราะการเริ่มลงมือทำมันทำให้เราชวนสมองให้รู้สึกว่ามีหลายๆเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราพอควบคุมชีวิตเราได้ เป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูร่างกายจิตใจขึ้นมา เข้าใจว่ามันไม่ง่ายนะคะ ที่จะเริ่มทำอะไรในช่วงที่เศร้า เป็นกำลังใจให้เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะคะ ใครเคยทำกิจกรรมอะไรแล้วรู้สึกดีขึ้นในช่วงที่เศร้าดิ่ง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ